แสงวาบบนดวงจันทร์ ในวันที่ 16 มกราคม ปี 1986 นักดาราศาสตร์สมัครเล่นในรัฐลุยเซียนานามว่าเทอร์รี่ แอตวูด ได้พบเห็นปรากฏการณ์จักรวาลอันแปลกประหลาดที่เพิ่งได้รับการอธิบายเมื่อไม่นานมานี้ จากการมองผ่านกล้องดูดาวของเขาขณะค้นหาหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ แอตวูดเห็นดวงจันทร์ปรากฏแสงวาบ แค่แสงวาบเพียงครั้งเดียวก็ดูผิดปกติมากพอแล้ว แต่เขาพบแสงที่แตกต่างกันสองเส้น แม้ว่าการสังเกตของแอตวูดจะเป็นที่เลื่องลือก็ตาม แต่เหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เคยมีการบันทึกมาตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ 1960 ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์ประหลาดใจมานานหลายทศวรรษ แสงมีลักษณะเฉพาะ โดยมันส่องประกายแวววับทอดยาวออกไปประมาณ 16 กิโลเมตรผ่านพื้นผิวดวงจันทร์ ซึ่งสีของแสงจะออกเป็นเฉดสีแดง และปรากฏอยู่ประมาณ 20 นาที ในต้นปี 2023 ได้มีการอธิบายถึงความลึกลับของแสงวาบที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ โดยมีการเสนอว่าอาจเป็นได้ที่ดวงจันทร์กำลังสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ เมื่อทั้งสองอยู่ในทิศทางที่แสงสามารถตกกระทบกับพื้นผิวของดวงจันทร์ในมุมองศาที่เฉพาะเจาะจงพอดี ซึ่งสะท้อนกับปล่องภูเขาไฟในภูมิภาคไฮพาเทีย และจึงเกิดการขยายแสงขึ้น เป็นที่เชื่อกันว่าลำแสงที่สองของแสงวาบที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลมาจากการสะท้อนเดียวกัน ที่แสงส่องสะท้อนออกมาจากหินแก้วภูเขาไฟที่อยู่ภายในเส้นริ้วบนพื้นผิวของภูมิภาคไฮพาเทีย ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า เรามีความรู้เล็กน้อยเพียงใดเกี่ยวกับอวกาศอันกว้างใหญ่ แม้แต่วัตถุทางดาราศาสตร์ที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกของเรา หอคอยบนดวงจันทร์ ในช่วงหลายปีก่อนการลงจอดบนดวงจันทร์ของนาซ่า โซเวียต ประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านยานสำรวจอวกาศ ดาวเทียม และการสำรวจดาวเคราะห์ ในการสำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบันทึกภาพ ที่ทางนักทฤษฎีหลายคนยกย่องว่ามันเป็นหลักฐานภาพถ่ายในยุคแรกๆที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในปี 1965 ยานสำรวจอวกาศซอน 3 ขณะเดินทางไปยังดาวอังคาร มันสามารถจับภาพที่มีรายละเอียดในทางด้านไกลของดวงจันทร์ และมันได้เผยบางสิ่งที่คาดไม่ถึง แม้ว่านี่จะเป็นความสำเร็จที่สำคัญก็ตาม แต่มันเป็นเพียงวัตถุประสงค์รองสำหรับโครงการซอนเท่านั้น โดยเป้าหมายหลัก คือการพัฒนาอุปกรณ์หุ่นยนต์ควบคุมระยะไกลสำหรับการสำรวจดาวเคราะห์ จากระยะความห่างประมาณ 10,000 กิโลเมตร ซอน 3 สามารถถ่ายภาพครอบคลุมประมาณ 70% ของด้านที่ยังไม่เคยมีการสำรวจของดวงจันทร์ไว้ได้ ก่อนที่จะขาดการติดต่อไป โดยภาพถ่ายจำนวน 25 ภาพได้ถูกส่งไปยังนักวิทยาศาสตร์โซเวียต หนึ่งในภาพเหล่านั้นได้จุดชนวนให้เกิดการพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งยังคงมีให้เห็นอยู่จนทุกวันนี้ ปรากฏสิ่งที่เรียกว่ายอดแหลมเอเลี่ยน ซึ่งมีลักษณะเป็นหอคอยขนาดใหญ่ที่คาดว่ามีความสูงประมาณ 4.8 กิโลเมตร นัก UFO วิทยาได้สนับสนุนต่อโครงสร้างที่ชัดเจนนี้ว่า มันเป็นหลักฐานของอารยธรรมนอกโลก อีกทั้งพวกเขายังเชื่อว่าเสาหินขนาดใหญ่ก้อนเดียวนี้อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายแห่งที่ถูกค้นพบ และอาจถูกปกปิดโดยหน่วยงานด้านอวกาศจากทั่วโลก ซึ่งนี่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของสายพันธุ์อวกาศขั้นสูง โครงสร้างยอดแหลมยังถูกตั้งทฤษฎีว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นฐานยิงจรวดสำหรับยานอวกาศนอกโลก หรืออาจเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ซับซ้อน วิทยาศาสตร์กระแสหลักได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเหล่านี้ โดยยืนยันว่าสิ่งที่เห็นในภาพสามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผล ว่ามันเป็นการก่อตัวทางธรณีวิทยาและหลุมอุกกาบาต หรืออาจเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการถ่ายภาพ อย่างไรก็ตาม มีบางคนไม่พอใจกับคำอธิบายเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนที่มีการแลกเปลี่ยนทฤษฎีสิ่งมีชีวิตนอกโลก โครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยที่ซอน 5 ได้นำสิ่งมีชีวิตบนโลกกลุ่มแรก นั่นรวมถึงเต่า2ตัวบินรอบดวงจันทร์และกลับมายังโลก ดาวแท็บบี้ ในปี 2015 นักดาราศาสตร์สามารถจับภาพสิ่งลึกลับจากดาวฤกษ์อันห่างไกล ซึ่งอยู่ห่างจากโลกออกไปประมาณ 1,500 ปีแสงในกลุ่มดาวหงส์ มันได้รับการตั้งชื่อว่า KIC 8462852 หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อดาวแท็บบี้ ซึ่งเป็นดาวลึกลับที่จุดประกายให้เกิดการคาดการณ์ในชุมชนวิทยาศาสตร์ เนื่องจากมันมีความผันผวนของแสงที่ผิดปกติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความสว่างที่ลดลงอย่างผิดปกติมากถึง 22% ดูเหมือนจะท้าทายคำอธิบายแบบเดิมๆที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอทฤษฎีที่น่าอัศจรรย์ นั่นรวมถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาวที่เรียกในชื่อว่าขอบเขตไดสันที่ครอบคลุมดาวฤกษ์อยู่ เสนอโดยนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชาวอังกฤษฟรีแมนไดสัน ในรายงานปี 1960 ขอบเขตไดสันเป็นโครงสร้างขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นสมมติฐานที่เชื่อว่ามันห่อหุ้มดาวฤกษ์เพื่อดูดนำพลังงานไปใช้ โครงสร้างขนาดมหึมาเช่นนี้จะทำให้อารยธรรมที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานเกือบทั้งหมดของดาวฤกษ์เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงาน ขอบเขตไดสันจะปรากฏอยู่ในอารยธรรมประเภทที่ 2 เมื่อเทียบตามมาตรวัดคาดาเชฟ ซึ่งเป็นการวัดระดับตามสมมติฐานเพื่อวัดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรม โดยพิจารณาจากการใช้พลังงานของอารยธรรมนั้นๆ รูปแบบแสงประหลาดที่พบในดาวแทบบี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์การเคลื่อนผ่านของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ หรือความแปรปรวนภายในของดาวฤกษ์ สิ่งนี้ทำให้เกิดการคาดเดาเกี่ยวกับการมีอยู่ของโครงสร้างขนาดยักษ์ของมนุษย์ต่างดาว เช่นขอบเขตไดสันที่ครอบคลุมดาวฤกษ์ ทำให้กราฟแสงเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีที่แปลกประหลาด และไม่สามารถคาดการณ์ได้ สมมติฐานเสนอว่าการลดลงของแสงที่ผิดปกติของดาวฤกษ์อาจมีสาเหตุมาจากโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาว โดยมีองค์ประกอบที่ทึบแสงและไม่สม่ำเสมอ มาบดบังแสงของดาวฤกษ์ในปริมาณและช่วงเวลาที่ต่างกัน ส่งผลให้เกิดการผันผวนของแสงที่ไม่แน่นอนจนสามารถสังเกตได้ ในขณะที่คำอธิบายของขอบเขตไดสันทำให้หลายคนตื่นเต้นและสนใจ แต่ทางชุมชนวิทยาศาสตร์ยังคงไม่เชื่อเป็นส่วนใหญ่ ดังที่คาร์ลเซแกนเคยกล่าวไว้ว่าคำกล่าวอ้างที่ไม่ธรรมดาจำเป็นต้องมีหลักฐานที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน การสังเกตและการศึกษาเพิ่มเติมเอนเอียงไปจากทฤษฎีโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาว โดยในปี 2018 นักวิจัยเสนอว่าอนุภาคฝุ่นในวงโคจรรอบดาวฤกษ์คือสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้แสงเกิดการผันผวน ฝุ่นที่กระจายอย่างไม่สม่ำเสมออาจทำให้เกิดรูปแบบแสงที่ไม่สม่ำเสมอซึ่งสังเกตได้ แม้จะมีสมมติฐานที่ฟังดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่ถูกนำมาเสนอเพื่ออธิบายความผันผวนที่ผิดปกติของแสงจากดาวแทบบี้ ถึงเช่นนั้นก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ความเป็นไปได้ที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดจากขอบเขตไดสัน เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อแต่มันก็มีความเป็นไปได้ พื้นผิวดาวศุกร์ รองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ดาวศุกร์เป็นดาวที่สว่างที่สุดที่สามารถมองเห็นได้จากโลก เป็นดาวที่แห้งแล้งและอ้างว้างซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีความน่าขนลุกพิศวง ตั้งแต่ปี 1961 ถึงปี 1984 ขณะที่นาซ่าให้ความสำคัญกับภารกิจอพอลโล หน่วยงานอวกาศของสหภาพโซเวียตก็ได้มีการดำเนินโครงการนามว่าเวเนราที่ซึ่งไม่เป็นที่รู้จักนัก โดยมีเป้าหมายเพื่อไขความลึกลับของดาวศุกร์ ตลอดระยะเวลาดังกล่าวได้มีการปล่อยยานสำรวจอวกาศ และมียานลงจอดจำนวนมากเพื่อรวบรวมข้อมูลและจับภาพของโลกอันลึกลับใบนี้ ในจำนวนนี้มียานสำรวจจำนวน 13 ลำ ที่สามารถผ่านชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ได้สำเร็จ โดยอีก 10 ลำสามารถลงจอดบนพื้นผิวของดาวได้ แม้ว่าอัตราความสำเร็จอาจไม่เป็นไปตามความปรารถนาของสหภาพโซเวียต แต่มันก็เป็นการแสดงถึงความสำเร็จที่น่าทึ่ง โดยสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นแรกที่ได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงอื่น สิ่งที่วิศวกรและนักวิจัยสับสนมากที่สุดก็คือ หลังจากที่ลงจอดได้สำเร็จในไม่ช้า ยานสำรวจก็พบกับความล้มเหลวอย่างกระทันหัน เป็นความล้มเหลวที่ร้ายแรง ทำให้อายุการใช้งานของยานอยู่ได้เพียง 23-120 นาทีเท่านั้น ในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 1970 เวเนรา 7 ได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ แต่น่าเสียดายที่ร่มชูชีพทำงานผิดปกติ ทำให้มันดิ่งลงเร็วกว่าที่คาดไว้เป็นเวลา 30 นาที ก่อนที่จะตกลงบนพื้นผิวดาวศุกร์ด้วยความเร็ว 38 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นที่น่าประหลาดใจที่มันยังสามารถทำงานได้อยู่นานพอที่จะส่งข้อมูลได้ โดยเผยให้เห็นอุณหภูมิของพื้นผิวดาวที่สูงกว่า 480 องศาเซลเซียส และมีแรงดันเทียบเคียงเหมือนกับการอยู่ใต้น้ำกว่า 900 เมตรบนโลก ยานเวเนรา 7 ได้กลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่ลงจอดอย่างนุ่มนวลบนดาวเคราะห์ดวงอื่น และเป็นยานอวกาศลำแรกที่ส่งข้อมูลจากที่แห่งนั้นกลับมายังโลก ยานเวเนรา 9 เป็นอุปกรณ์ตัวแรกที่ส่งภาพจากดาวเคราะห์ดวงอื่น มันกลายเป็นหนึ่งในสี่ที่เคยประสบความสำเร็จกับภารกิจผ่านชั้นบรรยากาศของดาวที่ทำให้ยานสำรวจเกิดความเสียหายอย่างรวดเร็วมาได้ ภาพที่หายากเผยให้เห็นโลกอันอ้างว้างพร้อมกับหินที่แตกร้าว ที่ราบอันแห้งแล้ง และทะเลทรายที่ไม่ต้อนรับสิ่งมีชีวิตใดๆ ในเวลาต่อมายานสำรวจได้สร้างภาพพาโนรามาโทนซีเปียเพื่อแสดงมุมกว้างของพื้นผิว จากนั้นได้มีการส่งยานสำรวจขั้นสูงเพิ่มเติม ซึ่งมีการวัดความเร็วลมด้วยการใช้ไมโครโฟน และพยายามสร้างแผนที่พื้นผิวโดยใช้เรดาร์ แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดก็ต้องยอมจำนนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเกินกว่าอุปกรณ์จะรับไหว จากข้อมูลการลงจอดของโซเวียตได้ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับดาวศุกร์มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปริมาณกำมะถันบนดาวเคราะห์ดวงนี้ จะทำให้เกิดกลิ่นคล้ายไข่เน่าที่รุนแรง ฝนที่เป็นกรดพอที่จะละลายเนื้อมนุษย์ได้ และเป็นที่เห็นพ้องต้องกันว่า ความรุนแรงของสภาพแวดล้อมของดาว เป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งมีชีวิตที่เราคุ้นเคยจะอาศัยอยู่ได้ อย่างไรก็ตามในปี 2012 นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียลีโอนิด ซานโฟมาลิทิ ได้ตีพิมพ์บทความที่เสนอว่า ภาพจากเวเนรา 13 ในปี 1982 บอกเป็นนัยถึงรูปแบบสิ่งมีชีวิตที่อาจมีอยู่ โดยเขาเชื่อว่าในภาพเหล่านั้น สามารถจับภาพวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายดิสทรงกลม แผ่นเหล็กสีดำ และแม้แต่สิ่งที่คล้ายแมงป่อง เขาเสนอว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการเพื่อเจริญเติบโตให้สามารถอาศัยในสภาพอากาศที่สุดขั้วของดาวศุกร์ได้ จากคำกล่าวของลีโอนิด แม้จะก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับภาพถ่ายและสัญญาณที่เป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิต รวมถึงโครงสร้างที่อยู่นอกโลก แต่ก็พบกับข้อกังขาอย่างมากจากชุมชนวิทยาศาสตร์ในวงกว้าง แม้ว่าเราอาจแน่ใจได้อย่างสมเหตุสมผลว่า ความร้อนอันมหาศาลและความดันบนพื้นผิวของดาวศุกร์มีส่วนทำให้ยานสำรวจมีอายุขัยที่สั้นลง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่มันยังสามารถส่งภาพกลับมายังโลกได้ ยังมีอะไรอีกมากที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับดาวศุกร์ เทปที่สาบสูญของอพอลโล 11 ในบรรดาอุปกรณ์บันทึกจำนวนมากที่ติดตั้งบนอพอลโล 11 ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อบันทึกก้าวแรกของมนุษย์โลกในการเหยียบบนดวงจันทร์ในปี 1969 นั่นคือระบบสแกนช้า โดยระบบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบันทึกและสำรองข้อมูลที่ส่งทั้งหมด นั่นรวมถึงวิดีโอ ด้วยการส่งข้อมูลจากระยะไกลแบบอัตโนมัติ นาซ่าได้ทำการถ่ายทอดการลงจอดด้วยความละเอียดต่ำแบบเรียลไทม์ โดยมีการคัดลอกบันทึกการออกอากาศจริงจำนวนมาก การเก็บรักษาเทปสำรองระบบทีวีสแกนช้านั้นถูกมองข้ามความสำคัญ ทำให้ต่อมาเทปบันทึกดังกล่าวได้สูญหายไป ในช่วงปลายปี 1990 มีภาพนิ่งจำนวนหนึ่งปรากฏ ซึ่งแสดงถึงภาพต้นฉบับของการลงจอดบนดวงจันทร์ที่ได้จากการออกอากาศ แต่มีคุณภาพของภาพที่ดีกว่ามาก ซึ่งคาดว่าอาจถูกนำมาจากเทปสำรอง และในปี 2006 ทีมงานของนาซากลุ่มหนึ่งที่เกษียณอายุแล้ว ได้เริ่มทำการค้นหาภาพเหล่านั้น แต่พวกเขาก็ต้องพบกับความล้มเหลว ต่อมาในปี 2006 พบว่าในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 โครงการ Landsat ของนาซาซึ่งเป็นโครงการที่พยายามเก็บรวบรวมภาพถ่ายดาวเทียม ได้ประสบปัญหาขาดแคลนเทปเปล่า นาซายอมรับว่า เป็นไปได้ว่าเทปทั้งหมดของอพอลโล 11 ที่สูญหาย อาจถูกลบและนำกลับมาใช้ใหม่ในช่วงเวลานั้น ในปี 2019 ข้อโต้แย้งดังกล่าวได้รับความสนใจอีกครั้ง เมื่อพนักงานฝึกหัดของนาซาประมูลเทปต้นฉบับจำนวน 3 ม้วน โดยเขาได้จากการประมูลสิ่งของที่รัฐบาลไม่ใช้แล้ว นาซาชี้แจงว่าเทปเหล่านั้นไม่ได้เป็น footage ที่มีคุณภาพสูง แต่เป็นวิดีโอที่ถูกแปลงเป็นรูปแบบที่สามารถออกอากาศทางโทรทัศน์เชิงพาณิชย์ได้ และไม่มีเนื้อหาใดที่ทางนาซาเก็บรักษาไว้ ในการสารภาพ นาซ่ายอมรับผิด และดูเหมือนว่าเทปที่สูญหายจะไม่มีใครได้เห็นอีกต่อไป